วันนี้นะคะจะพามาเบิงสวน ถึงบ้านสวนเรียบร้อยแล้ว จะพามาดูผลผลิต <laughs> ปลูกแบบ ปลูกกินเอง <laughs> สวยไหมคะ มีชมพู่นะ ที่สวนเรามีชมพู่หนึ่งต้น <laughs> เราจะพาไปดูมีผลไม้อะไรบ้างนะคะ ชมพู่แบบว่ามีแมลงกัดนิดๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้โม่มาชิมนะคะ ให้โม่มาชิม มีต้นชมพู่ มีละมุด มะปรางก็มี ทุกคนเห็นมะม่วงไหม ใบก็สีดกก็น้อยเลยเนาะ ดูดิ ปีนี้มันออกลูกเยอะมากเลยนะ ทุกต้นเลยออกลูกเยอะ คนต้นเอ็นเต้น เนี่ยเป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่ยาย ทุกคนดูมะม่วง มันสวยอ่ะ <laughs> เวลาเราปลูกแล้วเรามาเห็นผลผลิตมันเนาะ ปลูกไว้แล้วแบบผลผลิตดูดิเต็มเลยดิ ดกค่ะ ดกมาก อันนี้เป็นมะม่วงสีทองตัวเนี้ย เนี่ยมะม่วงสีทอง เตี้ยๆก็มี อยู่เตี้ยๆอย่างเงี้ยพี่น้องเอ้ยดูดิ ทุกคนเห็นไหม สวยมาก หาห้างมดแดงบ่มีเลย <laughs> ก็มาตื่นมาย่างเบิ่งผลผลิต ชมสวนตัวเอง ไม่ชอบกินแบบ ไม่ได้ enjoy กินแบบขนาดนั้น แต่ชอบปลูก ชอบให้ยายปลูก ซื้อมาให้ยายกับตาปลูก อันนี้มันงามเด้ มันอยู่แบบเท่าหัวโม่ <laughs> โม่เด็ดได้อะ จะพาเดินเข้าไปดู อันนี้ก็มีทุกต้นเลยจ้า ปีนี้ดู โอ้ย ดูดิ ต้นมะม่วงข่อยก็ตาฮักแท้ โอ้ย พี่น้องเจ้าเบิ่ง <laughs> เธอจะลากดินไปไหนเนี่ย ดู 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 อุ๊ย บ่พอคืบ บ่พอคืบกับดินนั่น บ่พอคืบเบิ่งนั่นน่ะ <laughs> มันเตี้ยเกินไปไหมลูก โอ้โห ทุกคนดูมะม่วงข้อย <laughs> โอ้ย พี่น้อง ปีนี้มันคือเลิศแท้มะม่วงแหม อันซ้อน สะออนมะม่วง มึง หมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> โอ้ยลูก นั่งดินเลยเหรอคะ ดูดิ <laughs> บักม่วงข่อยนั่งดินเลยพี่น้อง แต่ว่าต้นบักม่วงข่อยก็เตี้ยเตี้ยเด้ แล้วมันก็แบบ แต่มันดกอะแม่ มึงเนี่ยหมู่เจ้าเบิ่ง เอานี่ เบียดกันอยู่นี่ มึงเนี่ย อุ้ย ฮังมดก็มี อันตัวนี้นะ เบิ่งเนี่ยนั่งดินอยู่ โอ้ยเนาะ อันนี้ก็อะไรอะ มะยม มะยมหวาน อันนี้ก็มะนาว ฝั่งนี้จะเป็นผัก มะนาวกำลังจับ นี่พุ่นอนต้นเอ็นเต้น อันนี้กำลังพอดีกินส้มตัวนี้นะ กำลังกินส้มละ แซ่บ โอ้ย เป็นพวงอยู่ อันนี้ม่วงกินส้มเด้อเนี่ย เอาดิ อันซ่อน มึงเนี่ยมันเนี่ย ดกยับยางอยู่เด้ทุกคน นี่ต้นมะปราง มันงาม อันต้นไม้พวกนี้บังแดดนาง อันนี้ก็ต้นมะปรางนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเคยกิน แต่ว่าเอามาปลูกไว้ บาดนี้มันเกิดหมากแล้ว มันออกผลผลิตแล้วนะจ๊ะ ไหนดูดิ ไหนใบไม้เหลืองๆ นี่ขาลูก เหรอลูก ลูกดูมะปราง บ้านเราก็มีมะปรางเนี่ย ครับผม
ตัวนี้เพิ่งออกมาแล้วเนี่ย
ออกมาจากไหน
ออกมาจากกรงอ่ะ เมื่อคืนเขาโดนน้ำคอ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
คุณตารัดคอเขาเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วเขาออกมาหาหนูเหรอ เขาเชื่องเลยเหรอ
ไม่ใช่
นี่ทุกคนดูมะปรางแม่
แล้ว
โอ้ แล้วทำไมลูก ปราง ที่แม่ปลูกไว้ตอนหนูเด็กๆ นะ แล้วพี่เจไดก็อยู่ตรงนั้น พี่เจไดเฝ้าต้นมะปรางให้แม่ไหม
โห แม่ดู
โอ้ยครับ
ต้นมะปรางไม่
<laughs> ใช่
เจไดอยู่ตรงไหนอะ
ยายบอกว่ามันเป็นปีแรกที่มันขึ้นนะลูก ที่มันมีผลโอ้ย
แม่ดูด้วย
สวยไหม สวยไหม
แม่อยากเข้า